สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับสำหรับวันนี้ผมชวนมาชมนะครับในส่วนของ โตโยต้า แคมรี่ ปี สองพันสี่ เครื่อง สองจุดสี่ ออโต้นะครับ ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นของ Camry แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับภายในยังสวยงามอยู่นะครับ แล้วก็รถรุ่นนี้ในปี สองพันสี่ ที่ซื้อออกมาก็น่าจะประมาณสักล้านห้าขึ้นได้นะครับ ตอนนี้เปิดมาในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าใครสนใจลองมาชมก่อนแล้วจึงตัดสินใจได้เลยนะครับ เอาเป็นว่าสมาชิกที่สนใจชมไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับ คันนี้เป็นสีบรอนซ์ทองนะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆก็ต้องไปชมทดลองขับนะครับ รถอยู่ที่พระรามสองนะครับ สีบรอนซ์ทองแบบนี้ก็สวยนะครับ เป็นสีมงคล เอาเป็นว่าถ้าใครชอบหรืองบประมาณถึงก็โทรเจรจาสอบถามไปทดลองขับ พาเพื่อนไปดูพาช่างไปดูนะครับ ก็จะได้รถที่มันสมบูรณ์มาใช้นะครับ จะได้ไม่ต้องกังวลว่าเออน้ำท่วมหรือเปล่า เครื่องไม่ดีหรือเปล่า ก็ไปเช็คให้มันเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะจ่ายเงินนะครับ เช็คเรียบร้อยแล้วก็จึงตัดสินใจซื้อขายกันนะครับ ในราคาเท่าไหร่ก็ตกลงราคากันเลย ครับผม คันนี้สวยนะครับ รถอยู่กรุงเทพนะครับ พี่น้องกำลังสนใจหารุ่นนี้ก็ติดต่อกันไปเลยนะครับ สำหรับพี่น้องที่ยังไม่ได้รถที่ถูกใจนะครับ ก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ เมื่อมีรถที่ถูกใจมางบประมาณถึงก็จัดการได้เลยนะครับ สำหรับผมเป็นเพียงแค่ผู้นำเสนอและผู้ชี้เป้านะครับ พี่น้องตัดสินใจได้เลยนะครับ ตามงบประมาณตามความชอบและตามความเหมาะสมของแต่ละครอบครัวได้เลยนะครับ รถคันนี้นะครับ สวยงามมากๆ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยทีเดียว เอ บี เอส Airbag Airbag สี่ลูกนะครับ ตัวนี้ม่านหลังไฟฟ้ามีแอร์หลังนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันแล้วนะครับ เรือนไมล์ก็เป็นเรือนไมล์แบบสามสีดิจิตอลนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเนี่ยก็ต้องไปชมไปทดลองขับนะครับ รถก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานครับ อาจจะต้องไปมีเก็บมีทำก็นิดๆหน่อยๆครับ ไม่เป็นไร เน้นที่เครื่องและช่วงล่างและเกียร์สมบูรณ์ที่เหลือก็ค่อยเก็บค่อยทำได้ครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็ต้องไปทดลองขับนั่นแหละครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ สำหรับคันนี้เป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกครบเลยนะครับ มีจอมาให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใครซื้อไปในราคานี้ก็ถือว่าคุ้มค่าครับ เอาไปใช้งาน ส่วนอะไหล่และข้อมูลในการซ่อมบำรุงดูแลก็สามารถจะหาความรู้เพิ่มเติมได้ที่ทาง แคมมี่ขับทาง Facebook หรือทาง YouTube นะครับ มีคนมารีวิว มีคนมาสอนเทคนิคต่างๆให้เรานะครับ เผื่อจะได้นำรถไปใช้ได้อย่างสบายใจนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ต้องบอกกันว่าคันนี้สวยและพร้อมจริงๆนะครับ ครับ สำหรับคันนี้ก็ฝากไว้เลยนะครับ รถสวยแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกมีพร้อมสรรพนะครับ แล้วก็หรูหราเลยนะฮะ เมื่อเทียบกับ Eco Car หรือรถที่มันราคาเบาๆ คันนี้ในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทก็น่าจะคุ้มค่านะครับ ก็ต้องไปเจรจาต่อรองกันนะครับ ซื้อของต้องต่อนะครับ เขาก็พร้อมให้เราต่อ แค่ว่าเราจะเจอกันได้ครึ่งทางท่าที่ตรงไหนนะครับ เอาเป็นว่าฝากไว้เลยนะครับ พลาดไม่ได้นะครับ คันนี้นี่ครับ ยังเดิมๆนะครับ โรงงานบาเบลยังอยู่ครบเลย เอาเป็นว่าถ้าชอบต้องรีบไปชมเลยครับ ขอบคุณครับ